สวัสดีชาวออสูตรที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกท่าน
วันนี้มาปากหวานชมซะงั้นอะ
และแน่นอนวันนี้จะพบกับพับกบตัวละครที่โคตรตึงอีกครั้ง
และหลายคนก็ขอกันเข้ามาพี่เอามา12ไอ้พี่เป็นตัว12โค้ดไปพี่เอาตัว12มาเดี๋ยวถ้าพี่ไปทำนะพี่เอาโกโคโรเซ่แล้วพี่ไปทำเดี๋ยวผมจะไปเลิกติดตามพี่ผมจะไปกดเข้าไปใคร unsubscribe เดี๋ยวผมไม่กดไม่ต้องกดสักอย่าง <laughs> หายใจไม่ทัน
และแน่นอนน้องๆกดติดตามให้พี่ด้วยนะ
<laughs> ขอร้องเฉยเลยให้ตายเถอะแต่แน่นอนตอน
นี้ผมจะ100,000แล้วแต่น้องๆร่วมมือกันคนละ1คลิกเนี่ย
แต่อย่ากดเบิ้ลนะเว้ยเดี๋ยวมันไม่กดเข้าใจป่ะ
และแน่นอนจนคนละคลิกเนี่ยพี่ก็จะมีกำลังใจมากเลยนะน้อง
พี่ตึงอะนะ <laughs> ขอกระเซิร์สักดอกสองดอกก็ยังดีนะน้องนะ ขอบคุณครับกดอยากก็จะกดแล้วเหรอมั้ง
และแล้วตัวละครนี้เนี่ย
ถ้ามันจะตึงขนาดไหน
แล้วก็แน่นอนเราจะทำการลงเมื่อช่วงแรกเลยก็ว่าได้เพราะทำการตึงแน่ๆและตึงแน่นอนเพราะว่า damage มันจะเพิ่มทุก wave และ wave ทีละครั้งแต่ละ wave 100 wave 100
นะครับโกคูโรเซ่นะครับเดินและเอื่อมละอา
เมื่อเห็นความใหญ่ยาวของหำ พระเจ้า
อะไรมันจะยาวขนาดนี้เห็นแล้วตกตะลึงเลยตะลึงตึกเพิ่มตะลึงน้ำลายไหลเอ้ยไม่ใช่ เอ้ย
ไม่ได้เลยนะเนี่ย
จะชูมาเช็ดแป๊บให้ตายเถอะ
และแน่นอนผมจะทำการวางไว้ช่วงแรกเพื่อเว็บหนึ่งเลย และ
เขาเรียกว่า
damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นอีก
แบบมันจะเพิ่มทุก wave แล้วก็ทุก wave
ไปเรื่อยๆนะครับ บอกคำนี้ว่าตึงจะจัดแน่นอน
ก่อนจะตึงขนาดนี้เนี่ยพี่ก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาก่อนนะ <laughs> สรุปแล้วมันตัวชื่ออะไรฟะ
เดี๋ยวหาข้อมูลเบื้องหลังแล้วกันนะครับ ผมก็ไอพิมพ์บอกคำนี้ว่าตึงจะจัดแน่นอน wave 2ผมก็วางได้อีกตัวหนึ่ง และก็วางได้อีกตัวหนึ่ง
วางไปเรื่อยๆแน่นอนว่าผมจะวางให้ครบ8ตัวละคร
ช่วง wave แรกกันเลยทีเดียวและค่อยปั๊มตังทีหลัง บอกคำนี้ว่าตึงจะจัดแน่นอน
มันไม่ตึงเนี่ย น้องเอากระเทียมมานวดหน้าพี่ได้เลยนะถ้าพี่แพ้กระเทียมพี่เป็นแวมไพร์
ในการช็อตจิ้งซัดสายฟ้าใส่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และทุกข์ทรมาน บอกเขาได้ว่า
กลายเป็นช็อกโกแลตแล้วก็โดนแดกทานทุกดีนี่มันบูใช่ไหม
บูสาวน้อยอะไรเล่
ในการชดจิ้งสายฟ้าทำให้ศัตรูกระจุดจิตกระชากใจ หลายตัวละคร
นี่ damage เด้งขึ้นมาอีก100แล้ว ตึงจะจัดแน่นอน และตึงแน่ๆเดี๋ยวผมก็วางนี่อีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วช็อตจิ้งอีกครั้งหนึ่ง
เปี้ยงเขาให้เต็มเบ้าหน้าเลย
บอกคำนี้ว่า ตึงจะจัด
แป๊บหนึ่งน้ำลายไหลเชี่ย
เห็นความยาวใหญ่ไม่ได้เลยน้ำลายไหลตลอดให้ตายเถอะแต่ผมก็วางให้อีกเบิ้ลๆเนี่ยจะครบแล้ว
1 2 3 4 5
6 ตัวแล้วฮะท่านผู้ชมครับ7 8อีก2ตัวผมจะกำการไปปั๊มตังค์ได้อย่างต่อเนื่อง
นี่วางไปเลยปั๊บ
และตัวสุดท้าย บอกคำนี้ว่าได้แน่นอน
แป๊บ
ในช่วงเว็บ5นั้นผมจะวางได้ครบ8ตัวละครแล้วอย่าบอกคำนี้ว่าพลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆ wave และผ่านไปทุกๆ wave damage จะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยทางฝั่งของโรเซ่ครับ
เฮ้ย สู้ต่อไปนะน้องโรเซ่ วิการโจมตีของเจ้านั้นเร็วกว่า
แต่ว่า damage ของข้าจัดจ้านย่านมะขามแน่นอน
ทำการปั๊มแป๊บ เขาเรียกว่าอะไรเหรอปั๊มตังก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีบวกให้ตายเถอะแล้วมาเจอกันใหม่
เมื่อโลกนี้ต้องการฮีโร่
2,000 years later.
แย่แล้วผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย
แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้มรวดเร็วทันใจพร้อมบริการต่างๆอีกมากมายอาทิเช่นบริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้าเยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
ใกล้จะหมดแล้วนะเรท10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
กว่าจะผ่านช่วงตึงมาได้พี่ก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างโชคโชน นี่คือโกคูโรเซ่
ร่างถอดเสื้อได้การปาระเบิดตะกั่วเข้าบอดสู่บ้านหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และ แตกเป็นเม็ดพริกพริกขี้หนูไม่ใช่อันนี้มันเม็ดก้อนอึ
ตุ้ยใครกินข้าวอยู่ขออภัยแต่ว่าด้วย damage ที่แสนรุนแรง 4,150 หน่วย มีการโจมตี 4 ระยะ 71.62
ว้าวระยะไกลเชี่ยๆเลยนะเนี่ย แต่ถ้าว่าฝั่งเราปัญหามยาวกว่าทำไมระยะสั้นกว่าซะงั้นวะให้ตายเถอะ
แต่นี่ผมได้โดนระเบิดใส่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย
กระต่ายเป็น
เม็ดพริกอย่างทุกข์ทรมาน ไม่ยอมอีกแล้วระหว่างไอ้หมายเลข12ผมจะทำการที่จะอัพ ตัวมันให้ตันแล้วก็แสดงพลังที่แท้จริงให้โลกนี้ประจักษ์ ว่าตัวโค้ดเนี่ยมันก็เทพได้ขนาดไหน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลานอกวิ่งไปแป๊บ
โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ยวิ่งไปวิ่งมาก็เหนื่อยช่วงเนี้ย
ผมก็ทำการที่จะอัพตัวนี้ให้ตัน ด้วย damage 6,585 หน่วย วิกันตี 6.5 ระยะ 55 โคตรสั้นให้ตายเถอะ ยาวใหญ่อย่างเดียว แต่อย่างอื่นนะสั้นอย่างนั้นเหรอ
ในการกระโดดวิ่งวับ แล้วก็ชาร์จระเบิดปรมาณูใส่พื้น ดัง ตูม
แปะ
เอ้ย เสียงน่ารักเหลือเกิน
ผมได้ทำการสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็มีน้ำที่ไหลออกมาจากรูจมูกของผม บ้าน่ะ ไม่นะ เห็นยาวใหญ่นี่ไม่ได้เลย มีน้ำไหลมาตลอด ให้ตายเถอะ แต่นี่ damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และก็ต้องตะลึงเบื้องหลัง damage มันจะมันเป็นหมื่นได้อย่างง่ายดายมากๆ
เพิ่มอีกกันอีก100อีกแล้ว เพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้
แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เอื่อยๆอ่ะนะ
อัพไปเลยตันนะครับ
ตรงนี้ก็ตันฮะ ในการระเบิดขีปนาวุธปรมาณูเข้าสู่บ้านศัตรูอย่างโหดร้าย แต่ก็ทุกข์ทรมาน ตูม คิโมจิ ในวง LE แบบโคตรเบิ่ม แล้วก็เบิ่มเบิ่มคือเรือ และแน่นอน ผมจะตัดข้าม wave แบบโคตรตึงที่หลายคนต้องอ้าปากค้าง มันต้องตึงกว่านี้แน่นอน
5 minutes later.
และแล้วตัดข้าม wave มาแบบ 40 wave แบบโคตรตึง และจะต้องตกใจพลังที่แท้จริงของหมายเลข 12 บอกคำนี้ว่า damage เป็นหมื่น แต่ฝั่งนู้นก็ไม่ยอมแพ้โดย damage 4,000 แต่วิการโจมตี 4ทำการซอย skill อย่างต่อเนื่อง และระยะการโจมตีที่กว้างไกลกว่าเดิมอีกหลายขุม บอกคำนี้ว่าตึงแน่ๆเลย และฝั่งนี้ว่ายังไงฮะ damage เพิ่มขึ้นอีก 100 แล้ว ตอนนี้ damage อยู่ที่ 8,385 หน่วย บ้าน่ะ แรงขึ้นไปเท่าตัวแล้วครับท่านผู้ชม แรงมากๆเลย บอกคำนี้ว่าตึงแน่ๆแต่ใน8จะ8เริ่มจะเข้าแบบสู่ wave ที่โคตรตึงแล้ว ผมก็ทำการที่จะขายตัวกันแอร์ทั้งหมดยกเว้นคีระ ที่ยืนหน้ามึนๆอยู่นะตรงนี้ ว้าว ตึงแน่ๆเลย และฝั่งนู้นก็ปั่นทอชีวิตจิตใจออกมาซะ แบบตายแน่ๆ แพ้แน่ๆเลย
หมายเลข12บอกตายตาย แต่อย่าพึ่งได้ใจไป 4 วินาทีก็เบิ่มได้นะน้อง
เอาวะ เอาว่า เขากำลังบอกว่าผมจงแพ้ซะ แต่เสียดายด้วยน้อง damage พี่เพิ่มทุก wave เลยอะ damage พี่ตึงกว่าแบบเบิ่มๆแม้วิการโจมตีพี่จะน้อยกว่า ระยะน้อยกว่า แต่ damage มันเพิ่มทุก wave ว่ะ
ต้องคำเรียกว่าตึงแน่ๆเลย
นู่นระยะที่ไกลกว่า การไล่ skill ที่ไวกว่า แต่ damage เท่าเดิม บอกคำที่ว่าพี่ชนะใสๆแน่นอน ไม่ก็อาจจะเสมอก็ได้นะ ตอนนี้เริ่มหลุดช่องแคบช่องที่ 3 และช่องที่ 4 มาแล้ว ทางฝั่งของโกคูโรเซ่ บอกคำที่ว่า รากอยแน่ๆ โกคูโรเซ่น้อย มันจะตึงหรือว่าเสมอขนาดไหน เรามาติดตามรับชมกันนะครับ ว่าจะขนาดไหนกันนะ แต่ฝั่งนี้เวล1ก็ damage ตึงพอสมควรนะครับ อาตันก็เป็นหมื่นได้เลยทีเดียว แต่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฮะอาตันก็เป็นหมื่นเหมือนกัน และทั้งคู่นี้จะงัดกันลงแบบง่ายดายหรือไม่ เรามาติดตามรับชมกันเถอะครับ
ใครทายทางฝั่งของ
โกคูโรเซ่ก็กด8กด9กันมาได้เลย ถ้าใครทางฝั่งของ 12 ก็กดไปเลข12 กันมาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกด Subscriber ให้พี่ด้วย
จะถึง100,000ละถ้าไม่กดนะหันตูดมาพี่จะซอยแหนเข้าใจหรือเปล่าน้อง
ถ้าดูถึงนี่แล้วไม่กด รับรองจะมีผีจูออนเข้าสู่บ้านคุณ และตุยตูดคุณจะรูทวารเป็นรูแน่นอน
เห็นอันนี้ละลายไหลเหลือเกิน เฮ้ย
อันนี้ผมสาบแช่งไว้เลย <laughs> นี่มัดมือชกและบังคับกันขนาดนี้เลยเหรอ
ให้ตายเถอะ
อะไรกันเนี่ย ผมจะสาบแช่งให้คุณเป็นไก่ตลอดกาลแบบผม
ลาก่อน อ้าวตายเลยเฮ้ยแอร์ระเบิดแล้วก็ตัวเดินพื้นระเบิดไปด้วยให้ตายเถอะ
แล้วก็เริ่มมาฮะตายก่อนครับ จังหวะนี้ฮะ ตึงแน่ๆเลย เอาละครับผมมาแล้ว กำลังเดินมาแล้ว ลาก่อน
แต่ก็ตายอยู่น่าจะตายแหละ
แต่ผมก็หลุดมาเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ บ้าด่ะระยะทางที่สั้นกว่า แต่ระเบิดตุยๆแน่นอน What the fuck แต่ฝั่งนู้นเดินเข้ามาครับ และก็ระเบิดด้านตายยกตรงก่อน ตูม จีจี ทางฝั่งของโกคูโลเซ่เข้าก่อนครับ
GGWP IPGG เดี๋ยวผมตัดสินว่าเสมอแล้วกันนะไม่ใช่เพื่อความยุติธรรมอ่ะ แม่งก็เข้ากันทั้งคู่แล้ววะให้ตายเถอะ สรุปแล้วยังไงฮะ
ตัดสินยุติธรรมที่สุดคือ จับมือชกครับ เสมอกันครับ จบข่าว
อี
What? What the fuck?